การโค้ชงานมุ่งเน้นที่ coaching อยู่ช่องนี้เพราะอะไรครับ ถามเป็นหลักถูกไหมฮะ เพื่อให้เขาได้อะไรครับ solution โค้ชไม่ได้ไปยุ่งที่ตัว problem แต่ teaching training บอกความรู้ที่เป็น knowledge ให้กับเขาถูกไหมฮะ ตรงนี้ใส่เป็น teaching ก็ได้ เพราะบทบาทของท่านมีทั้ง teaching training coaching consult เป็นไปหมดเลยถูกไหมฮะ วันนี้ท่านแยกออกไหมว่าท่านกำลังอยู่ในบทบาทอะไร teaching กับ training เหมือน coaching ไหม เหมือนต่างกันตรงไหนครับ teach นี่ไง teach อ่าถูกไหมฮะ ask คือ coaching ท่านไปอบรม training กับอบรมของอาจารย์เหมือนกันไหม ไม่เหมือน เพราะว่าอาจารย์ใช้ coaching ผสม consult ท่านบอกวิธีแก้ปัญหา ท่านกำลัง consult เขา งานหลายๆงานต้องใช้ consult นะครับ ตรงนี้ consult อีกภาษาหนึ่งเรียกว่า command command คือบอกวิธีแก้ให้กับเขา เหมือนกับให้คำปรึกษา แต่ลึกๆในสายตาของน้อง เรียกว่าเราสั่งให้เขาทำตามนี้ เพื่อปัญหาจะได้หมดไปนะครับ ตรงนี้คือ command เป็น tell ที่ problem counseling นะครับ counseling คือเป็นการถามในเชิงปัญหา หลายคนไม่รู้ตัวว่าใช้ counseling process แต่ counseling เป็นทางด้านหลักจิตวิทยา แต่วันนี้คนมาถามปัญหาของคนอื่น โดยที่ไม่มีความรู้ทางจิตวิทยา ก็เลยถามผิด สายโรงงานใช้ ห้า why ตีความหมาย ห้า why ผิด ถูกไหมครับ ห้า why ถามเพื่อหา root cause ของปัญหา ถูกไหมฮะ ต้องมีทักษะการถาม ห้า why แต่คนไทยเอา ห้า why มาถาม ถามทีไรมีปัญหากันทุกที ถูกไหมฮะ ทำไมถึงมีปัญหา ก็พอดีซัพพลายเออร์ไม่ส่ง ทำไมซัพพลายเออร์ไม่ส่ง ก็เราไม่ได้แจ้งซัพพลายเออร์ไปก่อน ทำไมเราไม่แจ้งซัพพลายเออร์ไปก่อน คนไทยเจอแบบนี้อึดอัด แต่ฝรั่งเขาใช้ why นี่คือเขาหารากของปัญหา แต่คนไทยมาทำไมจนติด แล้วทำไมมีปัญหาทุกที เพราะฉะนั้นการถาม counseling เขานะครับ ต้องเป็นทางด้านหลักจิตวิทยา ถามถึงเปิดปัญหานะครับ และตั้งโรงเรียนจิตวิทยา โค้ชจะไม่ยุ่งกับปัญหาเลย อาจารย์ แล้วไม่ยุ่งกับปัญหา อาจารย์จะแก้ปัญหาเขาได้ไง เพราะปัญหาคู่กับ solution ถูกไหมฮะ ถ้าเขาได้ solution ก็เท่ากับเขาแก้ปัญหาได้เหมือนกันจริงไหมฮะ โค้ชถามถึง solution ไปสู่เป้าหมายไปสู่ goal นะครับ ไปสู่เป้าหมายเขาไปที่ goal โค้ชจะหยิบ goal หยิบเป้าหมายมาคุยว่าถ้าต้องการได้ผลลัพธ์แบบนี้จะทำอย่างไร นะครับ เช่น เมื่อกี้ถ้าฟังคุณเอมมี่กับอาจารย์โค้ชถ้าจับประเด็นได้ อาจารย์จะเริ่มต้นตรงที่เสร็จเมื่อไหร่ คุณเอมมี่ก็บอกไม่รู้ อาจารย์ก็บอกว่าถ้าพี่ต้องการพรุ่งนี้ ไปที่โก โค้ชจะใช้การคุยณปัจจุบันไปสู่อนาคต counseling จะถามไปถึงอดีตของเขา ที่ผ่านมาเราอยู่ในบทบาทโค้ชหรือ counselor ฮะ counselor พร้อมกับจะให้คำแนะนำคำปรึกษา ถูกครับ ยังต้องทำครับ หน้างานของท่านส่วนใหญ่ยังเป็นอย่างนั้น แต่ให้ท่านรู้ตัวว่าเขาฟังท่านก็โชคดี แต่ถ้าเกิดเขาไม่ฟังท่าน เกิดอะไรขึ้นครับ ก็คือตรงนี้ หลายคนผู้บริหารหลายคนครับ การไปสอน in-house ทางด้านสาย engineer จะถามคำถามนี้ตลอดเลยว่า เขารับปากแล้วนะครับ อาจารย์ รับปากไงเหรอครับพี่ เขารับปากว่าได้พี่ แล้วถึงเวลาไม่ได้ทุกทีพี่ ให้อาจารย์ แล้วพี่คิดว่าเขารับปากจริงหรือไม่ หมายความว่าไงอาจารย์จริงหรือไม่ เขาอารมณ์ตอนที่เขารับปากอยู่ในอารมณ์ไหน คือผมโมโหแล้วไง เขาก็เลยรับปาก ถ้าผมไม่โมโหเขาไม่มีทางรับปาก ครับ ไม่เป็นไร อันนั้นของพี่เขา ได้ยินแล้วคิดว่าไงฮะ วันนี้คนรับปาก รับปากเราตอนที่เราโมโห เขาตั้งใจไปทำหรือไม่ เขารับปากเราเพราะถ้าไม่ทำมีปัญหาแน่ เหมือนเราสอนลูก ป๊าป๊าโมโหแล้วนะ ค่ะ ค่ะนี่ทำตามป๊าป๊าจริงไหม ลูก <laughs> ค่ะเพื่อจะหลบออกจากตรงนี้ไป เป็นเรื่องของ pain and pressure เขาบอกว่าคนเราจะเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ต่อเมื่อกลัวถูกลงโทษ หรือจะได้รับความเจ็บปวด กับมีความสุขหรือมองเห็นประโยชน์ ผลตรวจคอเลสเตอรอลออกมา สามร้อยยี่สิบ ถูกไหมฮะ คอเลสเตอรอล สามร้อยยี่สิบ ต้องห้ามอาจารย์กินขาหมูไหม คิดว่าต้องห้ามไหม อาจารย์ตรวจมาแล้วเจอ สามร้อยยี่สิบ คิดว่าต้องห้ามอาจารย์กินขาหมูไหม ไม่ต้อง เพราะถ้าอาจารย์ยังขืนกินต่อเป็นไงฮะ เจ็บป่วยแน่นอน เลือกเปลี่ยนเอง เพราะเจ็บป่วย กับออกกำลังกายดีกว่า เพื่อให้มันยั่งยืนขึ้น มีคนบอกต้องออกกำลังกายแล้ว อาจารย์ก็ได้ ก็ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งถูกไหม ลืมผลตรวจเลือดปุ๊บ เป็นไงฮะ กลับมาเหมือนเดิม เพราะไม่ได้เลือกด้วยตัวเอง เขาอยากได้ความสุข วันนี้ครับเราคุยกับน้องคุยในเรื่องที่นำไปสู่การเจ็บปวดเขากังวลถ้าไม่ทำจะเกิดอะไรขึ้นอันนั้นได้และเราก็ต้องคุยอย่างนี้ไปตลอดเพราะเขาเปลี่ยนเพราะ กังวล หรือกลัว แต่โค้ชจะทำให้เขาค้นพบวิธีการ ที่เหมาะกับเขาไปสู่เป้าหมายด้วยตัวเขาเอง งั้นตรงนี้จะเป็นตารางที่จะทำให้ท่านเห็นว่าท่านมีหลายบทบาทท่านมีหลายวิธีการแต่แต่ละวิธีการผลลัพธ์ต่างกันไหม อันนี้บอกเขาก็ไม่ได้คิดได้ความรู้ครับเป็นเรื่อง knowledge แต่ coaching คือเขาต้องมี knowledge แล้วในเรื่องนั้น เราถึงจะโค้ชเขาได้เพราะฉะนั้นโค้ชจะมุ่งเน้นที่ตัว behavior มากกว่า knowledge นะครับแต่หลายคนไปสับสนคำว่า coaching คือสอนทุกอย่างเรียกว่า coaching หมด เพราะกระแสโค้ชแรงก็เลยใช้คำว่าสอนงานก็คือเป็น coaching ความรู้ก็ coaching โค้ชเขาอยู่โค้ชเขาอยู่แนะนำก็โค้ชเขาอยู่ก็โค้ชก็อยู่ ไม่ใช่ครับโค้ชเน้นที่ behavior change ไปที่ thinking ของเขาจริงๆถ้าลึกๆเลยในเชิงของ เอ็น แอล พี เขาโค้ชไปที่ belief คือความเชื่อ อันนั้นจะแกะได้ลึกกว่าแต่อาจารย์ขออนุญาตเป็นแค่ตัว thinking ก่อนเพราะถ้า belief แล้วยาวเลยนะครับ งั้น ศาสตร์ของโค้ชจะลึกลึกลึกลงไปอีกแต่ว่าเอาแค่ผิวตรงนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเราได้นะครับงั้นเราจะไปที่ตัว thinking เขานะครับ ask เพื่อให้เขาได้ solution โอเคครับรูปนี้ท่านได้แง่คิดอะไรครับเชิญครับคุยกับเพื่อนเลยครับที่เราจะไปปรับเปลี่ยนตัวเราเองโอเคครับ นะครับ ที่ผ่านมาเราใช้ช่องไหนฮะ อันนี้ใช่ไหมฮะกับอันนี้คือมาทางแถบล่างใช่ไหมฮะ อ่าโอเคครับ